สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้พาเขาป่ามาเก็บเห็ดเด้อจ้ะ ไปหาเห็ดนำกันนะคะ เพิ่งจะมาจ้ะ เห็ดนาแดงจ้ะพี่น้อง โอ้เห็ดละโงกจ้ะพี่น้อง ดอกงามๆเลยจ้ะ อันนี้เห็ดนาขาวจ้า พ้อเห็ดไข่จ้า พ้อเห็ดไข่อีกจ้ะพี่น้อง ดอกบ่งามดอกมันกำลังแห้ง ได้เห็ดไข่อีกแล้วจ้า ดอกกำลังตุ่มๆจ้ะ เห็ดไข่เขียว ดอกกระเจียวงามๆจ้ะพี่น้อง เอาดอกกระเจียวไปลวกจ้า นี่เห็ดดอก เห็ดไอ้ขี้เกียจเดียนจ้ะ เห็ดละโงกบานแล้ว เห็ดหน้าขาวจ้า โอ้ยเฒ่าแล้ว เห็ดหน้างัวจ้า แดงจ้าพี่น้อง พ้อไข่เห็ดละโงกจ้าพี่น้อง แม่นบ่ล่ะ อยู่ไข่เดียวโคโล เห็ดหน้าขาวน้อยจ้า อันนี้เห็ดหาดจ้า มาจากโคกแล้วจ้ะ นี่ผลงานมื้อนี้
มันโดนแก้วดูด้วยน่ะ
ฝนบ่ตกจ้ะบ่ค่อยได้แล้ว
พี่ปุ้ยเอาหนูลงมาให้หน่อย
นี่ทีมงานเก็บเห็ด
ขึ้นไปเลย
ยกเขาละ
จ้ามื้อนี้ส่ำนี้แล้วจ้ะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าแล้วจ้ะ
กินเขาไป เว้ย อย่าหนี